สวัสดีครับ มาพบกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมแอดบอลก็จะพาไปทดสอบนะครับการ์ดจอนะครับด้านหน้าผมเลยนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC นะครับไปทดสอบเล่นเกมในปัจจุบันนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับวันนี้ก็ไปทดสอบหลากหลายเกมเลยนะกับภาพระดับ Full HD ปรับสุดกันเลยนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับว่าเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับเล่นเกมในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับไปกันครับกับเกมแรกนะครับ พับ จี นะครับทดสอบในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับเดี๋ยวแอดบอลจะปรับ Resolution นะไปที่ระดับ Full HD กันก่อนนะครับภาพระดับ Full HD นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับของเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับเล่นเกมในปัจจุบันนะยังทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้แอดบอลก็ตื่นเต้นมากๆนะกับการทดสอบนะครับในวันนี้นะครับไปกันครับ Quality เนี่ยแอดบอลจะเริ่มต้นที่ระดับ Very Low กันก่อนนะครับอัตราการแสดงผลปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับไปชมกันนะครับสเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับเลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี ครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย นะครับการ์ดจอนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC นะครับกับภาพระดับ Full HD นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับวันนี้ก็ไปทดสอบหลากหลายเกมกันเลยนะเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับตอนนี้เข้ามาสู่ตัวเกมแล้วนะครับกับ พับ จี นะครับโอ้โหนี่ฮะเลี้ยงตัวระดับร้อยเฟรมต้นๆนะนะครับการปรับการตั้งค่าที่ Quality Very Low เนี่ยก็จะเน้นการทำงานของตัว ซี พี ยู นะครับมากกว่าตัวการ์ดจอนะครับนี่ครับการ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปชมฉากตอนอยู่บนเครื่องบินกันดูนะว่าจะได้กี่เฟรมนะครับสเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับเลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี ครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย นะครับการ์ดจอนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC นะครับโอ้โหนี่ฮะร้อยเฟรมต้นๆนะนะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราไปปรับสุดกันหลากหลายเกมนะวันนี้ตื่นเต้นอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับฉากอยู่บนเครื่องบินแบบนี้นะครับได้กี่เฟรมครับโอ้โหสองร้อยเฟรมในฉากโล่งๆแบบนี้นะครับโอ้โห frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ สี่ถึงห้า millisec เท่านั้นเองนะครับภาพคมชัดระดับ Full HD นะ หนึ่งเเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับนี่ครับการ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับโอ้โหถือว่าน้อยมากๆนะ Quality Very Low นะอัตราการแสดงผลอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเรากระโดดลงสู่พื้นกันดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะโอ้โหเนี่ยกระโดดลงสู่พื้นนะครับตอนนี้เตรียมตัวลงสู่พื้นแล้วนะครับกับการ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก โอ ซี ตัวนี้นะครับโอ้โหเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมนะครับเลี้ยงตัวนะเดี๋ยวเราชมตอนลงสู่พื้นกันดูนะครับว่าประสิทธิภาพนะของเจ้าการ์ดจอตัวนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับนี่ครับตอนนี้นะครับโดดลงสู่พื้นแล้วนะครับแตะลงสู่พื้นครับเลี้ยงตัวระดับ เก้าสิบ เฟรมถึง หนึ่งร้อย เฟรมต้นๆนะครับกับการ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก โอ ซี ตัวนี้นะครับเดี๋ยวแอดบอลนะวิ่งเข้าสู่ตัวอาคารให้ชมกันนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะวันนี้ก็เลือกตัวการ์ดจอครับของทางค่าย MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก โอ ซี ตัวนี้นะครับมาทดสอบนะครับเล่นเกมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับให้ได้ชมกันนะเนี่ยการปรับการตั้งค่าที่ Quality Very Low เนี่ยก็จะเน้นการทำงานนะครับของตัว ซี พี ยู นะครับมากกว่าตัวการ์ดจอนะครับเนี่ยวันนี้แอดบอลก็นำตัว ซี พี ยู นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย นะครับเนี่ยกับการ์ดจอพระเอกของเราในวันนี้นะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก โอ ซี นะครับมาเล่นเกมนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะโอ้โหวันนี้แอดบอลก็ตื่นเต้นมากๆนะครับกับการทดสอบในวันนี้นะครับ frame time ก็วิ่งนิ่งมากๆด้วยนะครับ เจ็ดถึงแปด millisec เท่านั้นเองนะถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับกับ พับจี Battle Royale นะครับเดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่านะที่ Quality Medium กันด้วยนะตอนนี้แอดบอลปรับการตั้งค่านะที่ภาพระดับ Full HD นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับอัตราการแสดงผลปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ Quality ตอนนี้ปรับอยู่ที่ Very Low อยู่ก็ได้อยู่ประมาณ ร้อย เฟรมถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่าที่ Quality Medium กันนะครับนี่ครับตอนนี้ Setting เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Quality Medium นะครับ เก้าสิบ เฟรมครับถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะครับโอ้โหเนี่ยการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำงานอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะสำหรับการ์ดจอนะครับโอ้โหลื่นไหลนะไม่มีกระตุกเลยนะครับอย่างนี้เราไปปรับภาพระดับ Ultra กันดีกว่าปรับสุดนะครับจะได้กี่เฟรมนะครับปรับสุดกันไปเลยครับตอนนี้นะครับแอดบอลปรับสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมครับประมวลผลหนักๆแบบนี้นะครับประมวลผลน้อยๆนะครับได้อยู่ร้อยเฟรมต้นๆเลยนะครับกับการ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก โอ ซี ตัวนี้นะครับโอ้โหประสิทธิภาพนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับประมวลผลหนักๆแบบนี้นะครับสเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับเลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย นะครับการ์ดจอนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก โอ ซี นะครับนี่เดี๋ยวเราไปขับรถกันดีกว่าไปฮะนี่ครับในฉากขับรถกับภาพระดับ Ultra นะ เก้าสิบ เฟรมครับปรับสุดนะโอ้โห ลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวแอดบอลจะลองปรับภาพระดับ สอง เค ให้ชมกันด้วยดีกว่า ว่าจะไหวแค่ไหนยังไงกันนะ ไปชมกันครับ สอง เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ อัตราการแสดงผลปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ Quality แอดบอลจะปรับอยู่ที่ Very Low นะ ไปชมกันครับ ภาพระดับ สอง เค ครับ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ได้ ร้อย เฟรมครับ ถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะครับ เก้าสิบ เฟรมปลายๆนะครับ ถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะกับภาพระดับ สอง เค นะครับ คมชัดขึ้นมากพอสมควรเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยลื่นไหลนะ ไม่มีกระตุกเล่น สอง เค ได้นะ Quality Very Low นะครับ เดี๋ยวเราไปปรับ Quality ที่ระดับ Medium กัน ไปชมกันครับ สอง เค ระดับ Medium นะครับ การปรับ Resolution ที่สูงขึ้นนะครับ Quality ที่สูงขึ้นเนี่ย ก็จะเน้นการทำงานของตัวการ์ดจอที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ Quality Medium กับ Resolution สอง เค นะครับ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ เก้าสิบ เฟรมครับ เก้าสิบ เฟรมไปปลายๆนะ โอ้โห ปรับ สอง เค ได้นะครับ กับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ กับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่านะครับ ที่ระดับ สอง เค Quality Ultra ไหวแค่ไหนยังไงกันไปชมกันครับ ในฉากนี้นะครับ ได้อยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมครับ Quality Ultra ปรับ สอง เค นะครับ ปรับสุดด้วยนะครับ Quality Ultra นะ โอ้โห นี่ครับกับ พับจี นะครับ Battle Royale เกมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แอดบอลมาทดสอบในปี สองพันยี่สิบสาม เลย ประมวลผลหนักๆหน่อยก็จะเหลือประมาณ หกสิบ เฟรมนะ เลี้ยงตัวนะ frame time ก็วิ่งอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม millisec นะครับ การ์ดจอทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นปกติของตัวการ์ดจอเลยนะครับ นี่ สอง เค ปรับสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม เล่นได้นะ ลื่นๆนะ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ สบายๆครับ แต่ถ้าเป็นภาพระดับ Full HD ปรับสุดเนี่ย ได้กี่เฟรม ในฉากนี้นะครับ นี่ครับ ปรับสุด Full HD ปรับสุดนะ ตอนนี้นะครับ setting เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ได้อยู่ เก้าสิบ เฟรมครับ ถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Full HD ปรับสุดกับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ เก้าสิบ เฟรมปลายๆถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะครับสำหรับภาพระดับ สอง เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ เนี่ย ปรับสุดได้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม โอ้โห นี่นะครับ ตายเลยนะครับ โอเคสำหรับเกมนี้นะครับ แอดบอล confirm ให้ผ่านเลยนะ Full HD ปรับสุดได้นะครับ เก้าสิบ เฟรมปลายๆถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะครับสำหรับ สอง เค ปรับสุดได้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะ สเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิก RAM สิบหก จิก Bus สามพันสองร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันดีกว่าสำหรับเกมนี้ แอดบอล confirm ให้ผ่านเลยครับ Apex Legends นะครับ เดี๋ยวแอดบอลจะไป setting กันนะ กับภาพระดับ Full HD นะครับ หนึ่ง เก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ ไปชมพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก็สนุกมากๆนะครับ กับการทดสอบการ์ดจอในวันนี้นะครับ สเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับแอดบอลก็เลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก bus สามพันสองร้อย นะครับ การ์ดจอนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC ตัวนี้นะครับ มาทดสอบเล่นเกมในปัจจุบันนะครับ ให้ได้ชมกันนะ ไปกันนะ ตอนนี้แอดบอลปรับ Setting นะครับ ไปที่ระดับ Quality High นะ ก็คือปรับสุดทั้งหมดนะ กับ Resolution นะ อยู่ที่ระดับ Full HD นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ปรับสุดนี่ครับ กับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ปรับสุดนะ นี่ฮะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Full HD ปรับสุดได้กี่เฟรม เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เราไปโหมด training กันนะ จะได้ไวนะฮะ นี่ครับ ไปกันครับ นี่ครับ เข้ามาสู่ตัวเกมแล้วนะครับ กับ Apex Legends ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอ้โห ได้กี่เฟรมครับ ปรับสุดกับภาพระดับ Full HD นะ กับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ แปดสิบ เฟรมครับ นี่ครับ กับ Apex Legends นะครับ กับการ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC ตัวนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของทางค่าย MSI นะ เราใช้เป็นแบรนด์อื่นก็ได้นะครับ เป็นแบรนด์ ASUS เป็นแบรนด์อะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นชิปการ์ดเดียวกันนะครับ ก็จะได้ frame rate ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ในฉากนี้นะครับโหเมื่อสักครู่นี้นะครับร้อยเฟรมต้นๆนะ ประมวลผลน้อยๆนะครับ มีแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมด้วยนะครับ การ์ดจอทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็เป็นปกติของตัวการ์ดจอเลยนะครับ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ ห้าถึงหก millisec นะ นี่นะครับแรงๆเลยประมวลผลหนักๆหน่อย เลี้ยงตัวประมาณ แปดสิบ เฟรมนะ โอ้โห นี่ฮะ การปรับการตั้งค่าที่ Quality ที่สูงขึ้นเนี่ย ก็จะเน้นการทำงานของตัวการ์ดจอนะครับ ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองเห็นไหมครับ น้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวแอดบอลนะจะปรับการตั้งค่านะไปที่ระดับ สอง เค กันไปชมกันนะครับ สอง เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ จะไหวแค่ไหนยังไงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับ Quality เริ่มต้นที่ระดับ Medium นะครับ ไปชมกันนะ Medium จะได้กี่เฟรมนะครับ Quality Medium นะ ไปทางกลางๆกันนะครับ Medium นะ กับ สอง เค นะครับ ไปกันครับ ตอนนี้นะครับ ปรับการตั้งค่านะ ไปที่ระดับ สอง เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Quality Medium นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ Quality Medium นะครับ โอ้โห กับภาพระดับ สอง เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ สเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับ เลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี ครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก bus สามพันสองร้อย นะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม ประมวลผลหนักๆหน่อยก็เลี้ยงตัวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ frame time ก็วิ่งนิ่งนะ ภาพระดับ สอง เค เจ็ดถึงแปด millisec เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวแอดบอลนะจะปรับสุดให้ชมกันด้วยนะ กับภาพระดับ สอง เค นะ จะไหวไหมเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ปรับสุดครับ โอ้โห เนี่ยไปชมกันนะครับ ปรับสุดจะได้กี่เฟรม ไปกันครับ กับการ์ดจอของทางค่าย MSI นะครับ VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC ตัวนี้นะครับ ปรับสุดนะครับ กด Apply ไปกันครับ ปรับสุดครับ กับภาพระดับ สอง เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ หกสิบ เฟรมเลี้ยงตัวนะครับ โอ้โห ประมวลผลหนักๆแบบนี้นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ โอ้โห เล่นได้นะ ลื่นๆด้วยนะครับ กับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ประมวลผลน้อยๆหน่อยก็เลี้ยงตัวประมาณ แปดสิบ เฟรมนะครับ นี่ครับ การ์ดจอทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นปกติของตัวการ์ดจอเลยนะ ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ นี่ฮะการปรับการตั้งค่า Quality ที่สูงขึ้น Resolution สูงๆนะครับ ก็จะเน้นการทำงานของตัวการ์ดจอที่มากกว่าตัว ซี พี ยู นะครับ โอ้โหเนี่ยลื่นๆครับ แอดบอล confirm ให้ผ่านเลยครับ กับภาพระดับ Full HD นะ ปรับสุดได้นะครับ สบายๆครับ สอง เค ก็ปรับสุดได้นะ ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ โอ้โห ลื่นๆ แบบนี้ชิลๆเลยนะครับ กับ Apex Legends นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับสำหรับเกมนี้ แอดบอล confirm ให้ผ่านเลยครับ God of War สี่ นะครับ เราไป setting กันนะครับ เนี่ย Display นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ ดี แอล เอส เอส แอดบอลยังไม่เปิดช่วยนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะ graphics นะครับ จะปรับเริ่มต้นที่ low กันก่อนนะ ไปชมกันนะครับ นี่ฮะ สเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวัน ซี พี ยู นะครับ แอดบอลก็เลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิก แรม สิบหก จิก bus สามพันสองร้อย นะครับ การ์ดจอนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC ตัวนี้นะครับ มาทดสอบเล่นเกมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ให้ได้ชมกันนะ นี่มากันแล้วนะครับ Quality Low นะ ตอนนี้นะครับ เก้าสิบ เฟรมนะครับ ถึง ร้อย เฟรมต้นๆนะ Quality Low นะ การปรับการตั้งค่าที่ Quality ที่ต่ำเนี่ยก็จะเน้นการทำงานของตัว ซี พี ยู นะครับมากกว่าตัวการ์ดจอนะ การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ก็ลื่นไหลนะ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ กับ God of War สี่ ถือว่ากินสเปคตัวการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ Quality Low เนี่ยได้อยู่ประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะ โห สบายๆครับอย่างนี้เราไปปรับการตั้งค่านะที่ Quality Original กันดีกว่านะครับ ไปชมกันครับ Quality Original ได้กี่เฟรม ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมครับ Quality Original นะ นี่ครับ กับสเปค Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย นะครับ การ์ดจอ RTX สองศูนย์หกศูนย์ RAM สิบหก จิก bus สามพันสองร้อย นะครับ ก็เล่น God of War สี่ นะครับ กับภาพระดับ Full HD นะ ได้สบายๆเลยนะ ลื่นๆ ไม่มีกระตุกนะครับ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ สิบถึงสิบสอง millisec เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ โอ้โห เนี่ย ลื่นๆ นะครับ สบายๆ ครับ เราไปปรับการตั้งค่านะที่ Quality High กันดีกว่านะครับ จะไหวแค่ไหนยังไงกันนะครับ Quality High นะครับ ในฉากนี้ประมวลผลหนักๆแบบนี้นะครับ ได้อยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เฟรมครับ กับการ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC ตัวนี้นะครับ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็เป็นปกติของตัวการ์ดจอเลยนะครับ นี่เราปรับการตั้งค่าที่ระดับ Resolution นะ ระดับ Full HD กันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แอดบอลก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ กับการทดสอบการ์ดจอในวันนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่นะ ถ้าเราใส่ ซี พี ยู ที่แรงขึ้นสูงขึ้นอย่างเช่น ซี พี ยู นะครับ Ryzen ที่เป็นระดับ ห้าพัน ซีรีส์เนี่ย พลัง ไอ พี ซี สูงๆเนี่ยก็จะได้ frame rate ที่มากกว่านี้พอสมควรเลยนะ วันนี้แอดบอลก็ใช้ ซี พี ยู ตัวเก่านะที่เป็น ซี พี ยู Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวเก่านะมาทดสอบเล่นเกมในปัจจุบันให้ได้ชมกัน ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับ ใครที่ใช้ ซี พี ยู Ryzen ห้าพัน ซีรีส์ก็จะได้เฟรมมากกว่านี้พอสมควรเลยนะครับ โดยที่ใช้การ์ดจอตัวเดิมตัวนี้เลยนะครับ โอ้โหนี่ฮะแรงๆนะ ลื่นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปรับการตั้งค่านะที่ Quality นะครับ ระดับ Ultra ไปชมกันนะครับ ปรับสุดนะ Ultra ได้อยู่ประมาณ หกสิบ เฟรมเลี้ยงตัวในฉากนี้ครับ ประมวลผลน้อยๆแบบนี้เลี้ยงตัวประมาณ เจ็ดสิบสาม เฟรมนะครับ โอ้โห กับ God of War สี่ นะครับ ถือว่าลื่นๆเลยนะ ไม่มีกระตุกนะครับ ประมวลผลหนักๆหน่อยก็เฟรมก็จะร่วงลงมาประมาณ ห้าสิบ เฟรมนะ แอดบอลก็แนะนำว่าถ้าเกิดแบบนี้นะ ก็แนะนำให้ปรับการตั้งค่าที่ Quality Original นะ ก็เพียงพอแล้วนะครับ คมชัดนะครับ ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่เลยนะ โอ้โหเนี่ยลื่นๆนะ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมครับ แอดบอล confirm ไม่ผ่านเลยครับ กับ God of War สี่ ปรับ Low ปรับ Original ปรับ High เล่นได้ลื่นๆนะ สบายๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับสำหรับเกมนี้สบายๆชิลๆนะครับ กับ God of War สี่ นะ โอ้โห นี่ครับ เล่นสนุกเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับ Call of Duty Warzone นะครับ เดี๋ยวเราไป setting กันนะครับ ตอนนี้แอดบอลก็ปรับการตั้งค่านะที่ Resolution นะครับ ระดับ Full เอช ดี กันอยู่นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ Quality เดี๋ยวแอดบอลจะเริ่มต้นที่ระดับ Performance ก่อนนะ Minimum นะ ของทาง Call of Duty Warzone นะครับ เราไป setting กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ตัวเกมกันดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพนะของเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ สเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย แปด Core สิบหก Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิกนะครับ แรม สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ การ์ดจอ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ อ่ะ ไปเล่นกันเลยฮะ เข้ามาสู่ตัวเกมแล้วนะครับ กับ Call of Duty Warzone นะครับ ตอนนี้แอดบอลก็ไม่เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยด้วยนะครับ ไปพลังดิบแบบนี้เลยนะ ตอนนี้ Resolution นะครับ อยู่ที่ระดับ Full เอช ดี นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เนี่ยกับ Quality Low นะครับ ได้อยู่ประมาณ แปดสิบ เฟรมนะ กับการ์ดจอ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ กับ ซี พี ยู Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แรม สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ โอ้โห นี่ก็ลื่นๆนะ ถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยเนี่ย ก็จะได้ performance ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแอดบอลจะลองปรับ ดี แอล เอส เอส นะครับ ไปช่วยด้วยแล้วกันนะครับ ไปดูประสิทธิภาพความแรงกันนะครับ ว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะ Quality นะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะ ดี แอล เอส เอส นะครับ ตอนนี้ปรับเพิ่ม performance ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยปรับ ดี แอล เอส เอส นะครับ มาช่วยด้วยนะ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ภาพจะคมชัดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ นี่ฮะ ได้อยู่ประมาณ แปดสิบ เฟรมนะครับ นี่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม ถ้าประมวลผลน้อยๆหน่อยก็ประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ สิบถึงสิบสอง millisec เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ นี่นะครับ ลื่นๆนะครับ นี่ภายในตัวรถแบบนี้นะครับ วิ่งรถอยู่ประมาณ แปดสิบ เฟรมนะครับ การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบนะครับในเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะ ตัว patch ใหม่ล่าสุดของทาง Call of Duty Warzone เลยนะครับ นี่เดี๋ยวแอดบอลนะจะปรับการตั้งค่านะ เพิ่ม performance นะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ เป็นระดับ balance นะ ไปกันครับ ตอนนี้ปรับไปที่ balance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ได้เฟรมอยู่ประมาณ หกสิบ เฟรมนะ ปรับไปที่ balance นะครับ โอ้โห ลื่นๆนะ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เราปรับสุดกันดีกว่า อย่างนี้จะไหวแค่ไหนยังไงกันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ปรับสุด ultra นะครับ ตอนนี้ปรับสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลี้ยงตัวระดับ หกสิบ เฟรมครับ ปรับสุดนะ โอ้โห นี่ครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมครับ สเปคที่แอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับ เลือกใช้เป็นของทางค่าย เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย นะครับ base clock อยู่ที่ สามจุดสอง จิก Max Turbo Boost สี่จุดหนึ่ง จิก นะครับ แรม สิบหก จิก bus สามพันสองร้อย นะครับ การ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก OC นะครับ โอ้โห ลื่นๆนะ สบายๆ นะครับ ชิลๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โหนี่ลื่นๆเลยนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะ นี่นะครับ ลื่นไหลนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมครับ เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยนะครับ เดี๋ยวแอดบอลจะปิด ดี แอล เอส เอส ดูนะครับ ว่าจะได้กี่เฟรมนะ ไปกันครับ Off กด Apply นะครับ ตอนนี้ Setting ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ปรับสุดนะ ได้อยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห แรงๆเลยนะครับ พลังดิบนะ ของการ์ดจอ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะ นี่ครับ กับเกม Call of Duty Warzone นะครับ ก็ลื่นๆนะ ปรับสุดนะ ปรับ low เนี่ย เมื่อกี้ได้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรมต้นๆ ประมวลผลน้อยๆนะครับ ปรับสุดก็ได้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะ นี่ที่แอดบอลปรับการตั้งค่าอยู่นะครับ อ่ะ เราไปปรับนะการตั้งค่าที่ระดับ Ultra นะครับ แล้วก็ ดี แอล เอส เอส นะ แอดบอลจะเปิดช่วยด้วยแล้วกันนะครับ ไปกันครับ ตอนนี้เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยด้วยแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ หกสิบ เฟรมครับ ถึง เจ็ดสิบ เฟรมนะ ปรับสุดนะ กับ Quality Ultra นะ โอ้โห แรงๆนะ ก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับ ในปัจจุบันนะ กับภาพระดับ Full HD นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ โอ้โห อยากได้ frame rate ค่อนข้างเยอะเนี่ย เราก็ปรับ Quality ที่ต่ำลงนะ เนี่ย เราก็ไปปรับ Quality ที่ระดับ Minimum นะครับ ก็จะได้ เฟรมที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ นี่ ก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะ ภายในตัวรถอย่างนี้ประมวลผลหนักๆก็อยู่ประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ลื่นๆนะ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยนะครับ โอ้โห ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับ แอดบอล confirm ให้ผ่านเลยครับ Full HD ปรับสุดได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ ให้ได้ติดตามกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook แอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ Youtube แอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ เว็บไซต์แอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ TikTok แอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้มีสินค้าลง Shopee แล้วด้วยนะครับ คุณลูกค้าก็เข้าไปเลือกชมสินค้ากันก่อนได้นะครับ มีทั้งการ์ดจอชุดเคสคอมนะครับ ซี พี ยู Mainboard RAM นะครับ Power Supply อุปกรณ์คอมต่างๆนะครับ มีให้เลือกชมกันครบถ้วนเลยนะครับ สินค้าที่แอดบอลนำมาจำหน่ายเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับ มีการ warranty และการรับประกันให้นะครับ เนี่ยวันนี้แอดบอลก็ตื่นเต้นมากๆนะครับกับการทดสอบนะครับการ์ดจอนะครับ MSI VENTUS RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ทดสอบในเกม Call of Duty Warzone นะครับ ลื่นๆนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ มีมารีวิวกันเป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเคสคอมนะครับ การ์ดจอคอมพิวเตอร์นะครับ มีหลากหลายตัวการ์ดเลย หลากหลายซีรีส์เลยนะครับ ให้ได้มาชมกันนะครับ ก็ถือว่าสนุกเร้าใจอย่างแน่นอนนะ แอดบอลก็พยายามนะครับ เอาการ์ดจอนะรุ่นเก่าๆ รุ่นใหม่ๆนะครับ มาทดสอบเล่นเกมในปัจจุบันนะครับ ให้ได้ชมกันนะ โอ้โห นี่นะครับ โอเค ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่มาติดตามรับชมกัน แล้วก็มาอุดหนุนสินค้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ